สวัสดีค่ะทุกคนเที่ยงนี้ทานอะไรดีคะวันนี้นะคะมีเมนูง่ายๆมานำเสนอเดี๋ยวบัวจะทำเป็น brunch นะคะก็คือเป็นอาหารเช้าแล้วก็กลางวันรวบกันไปเลยนะคะง่ายๆเป็นขนมปังกับไส้กรอกแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยไม่เคยทำมาก่อนนะคะแต่เห็นแล้วว่ามันน่ากินแล้วก็ดูน่าจะทำง่ายดีเอาเป็นว่านี่คือการลองทำครั้งแรกนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะอร่อยไหมเดี๋ยวตอนทำเสร็จก็รู้ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวมาดูรสชาติกันแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงลองเลย ดูกันยากนะ โอ้ยกัดไม่โดนไส้กรอกอ่ะ หอมมาก ถือว่าใช้ได้ เป็นครั้งแรกแต่ว่าโอเคนะทำเอง เป็นยังไงกันบ้างคะก็ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะไว้เป็นไอเดียเผื่อเพื่อนๆกำลังหาเที่ยงนี้กินอะไรดีนะคะส่วนเที่ยงนี้ทุกคนทานอะไรกันบ้างคะยังไงก็มาแชร์ที่คอมเมนต์ข้างใต้ได้นะคะเผื่อเอาไว้เป็นไอเดียให้สำหรับบัวแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆสำหรับมื้อเที่ยงมื้อต่อๆไปแล้วกันนะคะหรือแท็กรูปมาให้ดูกันได้นะคะที่ Hub Sub Official ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันดีๆนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนเลยนะคะยังไงก็ take care ส่งใจไปให้นะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินต่อแล้ว แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย